สวัสดีวัยรุ่นบลูล็อคกันด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นคิวของ Aiku นะครับผมเป็นกองหลังที่แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับผมบอกเลยว่าการที่ไม่มีใครผ่านเราได้เนี่ยแม่งเป็นความสุขที่แบบสุดๆอ่ะผมบอกเลยว่า Aiku เนี่ยเป็นตัวที่ป้องกันค่อนข้างดีนะครับผมและ skill ทั้งหมดเนี่ยคือป้องกันหมดเลยไอ้เหี้ย แบบโคตรแบบเด็ดผมบอกเลยว่าเด็ดมากแล้วตัวนี้นะครับผมอยู่ในระดับ ลึกลับนะผมนี่เลยครับโอกาสได้ 0.5% นะครับผม อ่ะ สำหรับ Aiku เนี่ยเป็นตัวที่3นะครับที่เป็นตัวสีแดงที่ผมสามารถเอามารีวิวได้นะครับผมบอกก่อนเลยว่าตัวเนี้ย ไม่ใช่ตัวหลักนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของเจ้า Aiku กันนะครับผม skill ทั้งหมดเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าเราจะใช้ได้แค่ในสนามพื้นที่ของเราเท่านั้นนะครับผม อ่ะเห็นไหมเนี่ยคือผมมา สนามฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถกด skill ได้เลยนะครับผมมันบอกว่าให้เราเนี่ยอยู่แค่สนามฝ่ายของเราเท่านั้นนะครับผมดูยังไงสนามฝ่ายของเรานะครับผมก็นี่เห็นไหมเห็นหัวกะโหลกกลมๆไหมครับมันจะมีเส้นแบ่งครับเห็นไหม เราสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับผมตรงนี้นะเนี่ยแค่ตรงเนี้ยเราสามารถใช้ได้เลยนะครับผมส่วน skill C เนี่ยมันเป็นการบล็อกบอลครับผมบล็อกแบบ บล็อกเลยอ่ะนะครับผม ต้องมีศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับแล้วอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับผมเท่านั้นนะครับเราจะสามารถใช้ skill บล็อกนี้ได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้น ให้ดูก็แล้วกัน นะผมส่วน skill V เนี่ย ก็เป็นการชาร์จครับผมชาร์จแบบชาร์จโง่ๆเลยนะครับผมเหมือน ก็เดี๋ยวผมจะขึ้น
俺の目の届くところじゃ
ให้ดูก็แล้วกันว่าชาร์จแบบไหนขโมยบอลแบบไหนนะครับ
ゴールは盗ませねえよ。こそ泥ちゃん。
โอเคครับส่วน ulti เนี่ยผมจะให้ทุกคนดูนะครับ ulti เนี่ยมันค่อนข้างที่จะงองแงงมากครับผม เนี่ยเห็นปะมันคือการบล็อกบอลนะผมกลางอากาศหรือบล็อกการส่งอะไรบล็อกได้ทั้งหมดทุกอย่างนะครับผมคือมันเป็นแบบ ไม่ได้เป็นเหมือนการเกลี่ยวบอลของ KARASU นะครับผมอันนี้คือการบล็อกบอลคือแบบบอลกระเด็นหายไปเลยอ่ะประมาณนั้นครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Aiku นะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวเรามาอยู่กันในเกมนะครับผมมา ตอนนี้ทีมผมรู้สึกว่าจะโดนนำนะครับผมตอนนี้ผมเข้ามาแล้ว ตัวนั้นน่าจะ AFK มีเพื่อนอยู่2คนมีตัวบล็อกอยู่1คน ผมเลือกส่งให้ตัวริมเส้นฝั่งนู้นโอเค นี่แหละครับคือผมจะเล่น Aiku ประมาณนี้เลยเหมือนผมเล่นแบบปกติเลยนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่น อยู่แค่ในพื้นที่ของตัวเองเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่า Aiku เนี่ยมันเหมาะกับผมมากๆแต่เสียอย่างเดียวนะครับ Aiku มันไม่มี skill ที่จะ เลี้ยงหรือยิงไกลนะครับผมมันไม่มีนะครับเพราะมันคือกองหลังไงเข้าใจปะ โอเคก็ถ้าเกิดแบบ adapt ที่มันจะเข้าแบบผมจริงๆนะครับเนี่ยบล็อกอะบล็อกแบบสวยมากครับผมบล็อกเสร็จหักขาต่อนะครับมีเพื่อนหลุดไปแล้วหนึ่งนะครับแล้วก็ ผมส่งให้คนนี้ก็แล้วกัน แต่ไม่อยากส่งเลยวะอยากปั่นเองอะขอปั่นเองได้ไหม ส่งก็ได้วะแม่งยืนงอน ก็ สำหรับ Aiku เนี่ย ถ้าจะ adapt ขึ้นมาจริงๆเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถเล่น Aiku ได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น KARASU นะครับที่เหมาะกับผมมากๆเพราะว่า KARASU เนี่ยมันมีทั้ง skill เลี้ยง skill แย่งนะครับผม เนี่ยเห็นปะ ตอนนี้นะผมเก็บบอลได้ทุกอย่างเห็นปะ แล้วตอนนี้ คือทีมผมเนี่ยตีเสมอแล้วตั้งแต่ผมเข้ามานะครับคือตอนแรกจะโดนดำ 3-1 นะครับผม เนี่ยเห็นปะ มันมีถ้ามันมีกองหลังที่แบบโคตรดีอ่ะผมบอกเลยว่าเราเล่นง่ายมากนะครับผมมีกองหลังประตูเล่นแบบดีๆกองหน้าเล่นง่าย โอ้โหแม่งยิงขนาดนี้บ้าไปแล้ว KARASU เหี้ยกูคิดว่าKARASUจะวิ่งป่วนให้แม่งไม่วิ่ง โดนซ้ำเลย โอเคครับก็เห็นไหมถ้าเกิดเราใช้ skill ชาร์จไม่ดีเนี่ยเราจะขาหักแบบผมเลยเมื่อกี้นี้นะครับผมเราต้องรอจังหวะที่แบบมันโคตรแบบได้จริงๆนะครับเราถึงจะชาร์จได้นะครับ คือง่ายๆว่ารอมันเลี้ยงแล้วนะครับเลี้ยงเสร็จปุ๊บเราค่อยแย่งนะครับผมมันจะง่ายขึ้นมาก มาดิเรียบร้อยหักขาอีกครับผมบอกเลยว่าโคตรมีความสุขสำหรับ การที่แบบกองหน้ามันเลี้ยงผ่านเราไม่ได้เนี่ยคือแบบเป็นอะไรที่แบบโคตรมีความสุขอะผมพูดตรงๆนะ ไม่โดนฝั่งนู้นว่างส่งครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าตำแหน่งเราเข้าตำแหน่งครับแค่นี้เลยนะครับผมเราจะอยู่แค่ตรงนี้ครับผมจะไม่เติมขึ้นไปนะ ถ้าเล่นคนเดียวนะครับผมจะไม่เติมแต่ถ้าเกิดมีทีมผมเนี่ยผมก็จะเติมขึ้นไปยิงบางส่วนนะครับผมถ้าผมเล่น Aiku หรือ KARASU นะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Aiku นะครับผมเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับในพื้นที่ของเรานะมันก็คือกองหลังอะเต็มตัวนั่นแหละ นะมันเนี่ยอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยมันพอมันล็อกเสร็จแล้ว เราเข้าไปปุ๊บแย่งเสร็จแล้วแค่นี้เอง ถ้ามันล็อกแล้ว มือลั่นมือลั่นโทษทีโทษทีเพื่อน คือเห็นไหมถ้ามันล็อกแล้วนะครับคือ เราแย่งได้แบบสบายๆครับเรารอจังหวะอย่างเดียวครับเล่น Aiku ไม่ต้องคิดอะไรมากครับแต่ถ้าเกิดแบบ คนที่แบบอยากยิงจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่า Aiku เนี่ยไม่เหมาะกับการที่ จะไปเล่น
一発勝負だ。
ยิงหรือศูนย์หน้ามันก็เล่นได้แหละแต่มันก็ไม่เหมาะกับการที่จะเอาเข้าไปเล่นอ่ะเข้าใจปะ โอเคครับผมอันนี้เป็นเกมที่2นะครับเกมที่2ก็จะเป็นการดวลกัน2-2นะครับผมก็ผมจะเล่นเป็น Aiku เล่นเป็นศูนย์หน้าเลยก็แล้วกันเอาไว้ ให้ทุกคนได้ดูนะครับผม มา เพราะว่า 2-2 เนี่ยมันค่อนข้างเล่นง่ายนะครับสำหรับการดวลกัน 1-1 นะ เตะออกไปครับเตะออกไปวิ่งครับวิ่งเสร็จรอจังหวะแล้วก็โยกหักขาเสร็จ อ่ะส่งก็ได้ว่ะให้เพื่อนยิง เห็นไหมนี่แม่งแบบถ้าผมไว้ใจเพื่อนมันเป็นแบบนี้แหละ ต้องขึ้นไปยิงเองเว้ย จังหวะนี้แหละครับกด C รัวๆแล้วบล็อกออกไปเลยโอ้โหเห็นไหมคือมันบล็อกบอลแบบบล็อกจริงๆจังๆเลยอ่ะบอลแบบไม่ได้อยู่กับตีนเราเลยนะครับผมบอลคือกระเด็นหายไปเลยอ่ะ <laughs> skill C มันแบบ มันน่ากลัวจริง จริง ส่วน skill V เนี่ยมันเป็นการชาร์จหรือการขโมยบอลอ่ะ
一発勝負だ。
ง่ายๆครับ แล้วโดนแล้วก็ เห็นปะเนี่ยถ้าเกิดเราทำแบบเนี้ย ตอนที่มันยังไม่เลี้ยงเนี่ยเราจะหักขาหักแบบนี้เลย แล้วก็โดนครับผมตามสภาพนะครับผมตามสภาพเลยพูดตรงๆ แย่ว่ะเกมนี้คือแย่มาก โอเคครับเพื่อนส่งมาโอเคขอแบบปั่นโค้งๆได้ไหม ไม่ปั่นดีกว่า นี่ไง ขอขึ้นมายิงก็แล้วกันยิงแบบโง่ๆโอเคครับผมบอกก่อนเลยว่า skill การยิงเนี่ยผมแทบจะไม่มีเลย Perfect Pass มา สวยครับผมตอนนี้ผมรุดเดี่ยวดวล 1-1 กับประตู skill การยิงไม่มีผมก็มีอยู่แค่นี้แหละ ผมบอกแล้วผมก็มีอยู่แค่นี้แหละไอ้เหี้ยผมไม่มีจริงนะผมดวลแบบโง่ๆเลยผมไม่มีจริงๆถ้าเล่นแบบเพื่อตัวที่ไม่มี skill ยิงเนี่ยผมทำอะไรแทบไม่เป็นเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Aiku เนี่ยก็เป็นการบล็อกบอลนะครับผมบล็อกบอลแล้วก็ ขโมยบอลนะครับผมง่ายๆ เนี่ยขโมยไปก็ได้เห็นปะ <laughs> อ่ะส่งให้ซาเอะปุ๊บแล้วเราก็วิ่งครับเดี๋ยวซาเอะมันก็เปิดมาให้เราเองอะ เนี่ยเห็นปะ แค่นี้เลยนะผมเนี่ยผมเล่นอยู่แค่นี้แหละ ยิงเดียววะยิงหรือส่งดีวะยิงหรือส่งดีวะ อ่ะส่งให้ก็ได้ ผมขี้เกียจยิงวะ จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะเรียบร้อยจะไปไหนหรือจ๊ะ <laughs> หักขาอีกที <laughs> ไปไหนจ๊ะ เหมือนโดนกำแพงอ่ะเหมือนวิ่งมาโดนกำแพงอ่ะผมพูดเลยเล่น Aiku แม่งเหมือนกำแพงเมืองจีนนะจัดอ่ะ แม่งแบบโคตรสนุกอ่ะแม่งแบบเวลาเห็นคนที่แบบ มันผ่านเราไม่ได้อ่ะแม่งโคตรโคตรสนุกเลยเว้ย
ところじゃ。
<laughs> ไม่มีใครผ่านฉันได้หรอกนะ
ゴールは盗ませねえよ、
<laughs>
コソ泥ちゃん。
จงออกมางูเขียวของข้า กูโชว์งูเขียวนี่ไงงูเขียว <laughs> งูเขียว <laughs> แม่งแบบเป็นการบล็อกบอลแบบทุเรศมากอ่ะไอ้เหี้ย ใน anime แม่งแบบอลังการจะจัดอ่ะพอนะอยู่ใน บุ๊กไอ้ Blox Fruits แล้วอ่ะคือแบบไอ้อยู่ใน Roblox แล้วอ่ะคือแบบแม่งเหมือนงูเขียวเลย โอเคครับ โอเคครับสำหรับ Aiku เป็นไงยังไงกันบ้างครับก็ผมบอกก่อนเลยว่า Aiku เนี่ยผมไม่มีโฟที่แบบเป็นโฟของมันเลยนะ คือตอนนี้ที่ผมใช้คือโฟของบาโลนะครับผมและก็ถ้าเกิดแบบที่ผมใช้โฟที่คู่กับ Aiku แบบจริงๆจังๆเลยผมคิดว่าเป็นโฟคาเมเลียนเพราะว่าคาเมเลียนเนี่ย มันสามารถที่จะลด cooldown ได้ตั้ง 50% เลยนะครับผมก็คือ skill Aiku เนี่ยมันโหลดค่อนข้างนานนะครับผมเวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ย ก็ นานเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับการเล่น Aiku ครับผมเล่นแบบง่ายๆนะครับสไตล์ของผมเองนะครับผม